นาคบรรพ์รอบกาล่าพรีเมียร์สุดยิ่งใหญ่เจมส์ มาร์-นีญ่า สินจัยเปิดจักรวาลพญานาคเรื่องแรกแห่งปี สมศักดิ์ศรีภาพยนตร์พญานาคเรื่องแรกแห่งปี นาคบรรพ์ เปิดตัวรอบกาล่าพรีเมียร์สุดยิ่งใหญ่ ผู้อำนวยการสร้าง PS Performance โดยคุณเรวัตพุ่มช่วยและคุณพรพิมลฤทธาพรหมจัดรอบกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่อง นาคบรรพ์ แนวทริลเลอร์แฟนตาซีดราม่าเข้มข้น ค้นพบความลับแห่งนาคราช เปิดจักรวาลพญานาคแห่งภาคตะวันออก พร้อมเผชิญหน้าแรงอาฆาตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 สยามพารากอนนำทีมผู้ผลิต S Class Entertainment โดยคุณ S ธันปพลขันชัยและ DEVA Art Theater Studio 2 ผู้กำกับโชคอนันต์สกุลธรรม ทรวิสวุฒิลาวหพันธ์รวมถึงที่ปรึกษาภาพยนตร์ก้องปิยะเสวตพิกุล ชุชุดาภาจันทเขตเปิดตัวทัพนักแสดงเดินพรมแดงสุดอลัง เจมมา นีย่ามากีล่า สินจัยเปล่งพานิชร่วมด้วยอันโอลิเวอร์ ไมเคิลพฤทธิ์วินธนัท แดนนี่ลูเซียโน ต้งเหน่งรัดเกล้า การชนนิการ พลอย พัชชาจักริดหวังพัฒนสิริกุล สุประวี จันทนาสวีดล ทาคาโตะ คิตาโมโต ใบตองกันวรา โดยมีเหล่าศิลปินนักแสดงคนดังร่วมงานอย่างคับคั่งอาทิ ดิวปิ่นกมล มรว เฉลิมชาตรียุคน มาริโอเมาเรอร์ นิวชัยพล พายรินรดา โตโน่ภาคิน นิชาณัฐนิชา มีนพีรวิทย์ ดรีมอภิชยา เกลือกิตติ เอกนรีวชิรบรรจง โดนัทมนัสนัน มาสุจันยางดีกุล ตีธนพล ต้านันคุณ อัดนิติธร เฟรนพีรกฤต เดนิสเจลิวชา ซินวีภาวิดา ตีวิวิทย์ อูเปรมจิต เฟิร์สเอกพงษ์และอื่นๆ รวมถึงสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติและเหล่าแฟนคลับอีกมากมาย ท่ามกลางบรรยากาศสุดขลังตั้งแต่ก้าวแรก กับ display พญานาคเก้าเศียรและพระจันทร์สีเลือดกิมมิคสุดเดือดจากภาพยนตร์ เริ่มงานบนเวทีด้วยโชว์พิเศษเพลงประกอบภาพยนตร์จากโดมจารุวัฒน์ในเพลง สัญญา เนื้อหากินใจสุดไพเราะสะกดคนดูคนฟังอย่างมีมนต์วิเศษ จากนั้นพิธีกรแคนอติรุธนำเข้าสู่ตัวอย่างภาพยนตร์ต่อด้วยไฮไลท์พูดคุยถึงเรื่องราวพญานาคภาคตะวันออกที่นำเสนอเป็นครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ กับทีมนักแสดงผู้สร้างผู้กำกับเรื่องราวในภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น ปริศนาฆาตกรรมสุดระทึกตำนานความเชื่อแห่งพญานาคราชที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อน รวมถึงเบื้องหลังการทำงานในทุกมิติ ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณวิชัยกุลทวัชชัย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน และผู้สนับสนุนจากคาเวร่ารวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่างเนืองแน่นเต็มเวทีสมกับเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี ก่อนเข้าไปชมภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์พร้อมกัน ส่วนแฟนๆทั่วประเทศร่วมสัมผัสปฐมบทแห่งพญานาคภาคตะวันออกตีแผ่ตำนานความเชื่อสุดลึกลับ พร้อมสัมผัส CG อันน่าทึ่งฝีมือคนไทยใน นาคบรรพ์ เข้าฉายวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์